สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยค่ะ ก็มาพบปะเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ ก็คือวันที่สิบเอ็ด นะคะวันที่สิบเอ็ด ตอนนี้ก็กำลังไล่ลงช่องรุ่งพรทีวีพารวยนะคะก็จะแยกไว้เลยนะคะเพราะว่าถ้าเย็นจิตลงให้หลายๆอันแล้วเย็นจิตก็งงนะคะไม่ใช่งงหรอกไม่ขอโทษไม่ใช่งงคือมันลืม ค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าช่องนั้นเขาจะไอ้นั่นยังไงเพราะเขายังไม่เปิดให้นะคะแต่แต่ช่องนี้ค่ะ เอาเปิดให้เราแล้วนะคะแล้วก็ได้เอาลงได้ นะคะ ก็ต้องบอก เอฟ ซี ตามความเป็นจริงค่ะ ช่องนี้เป็นช่องเปิดใหม่นะคะแต่ก็ยังไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ ต้องมีอ่ามีคนดู สี่พัน ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็ได้ สามพัน กว่านะคะเพิ่งเพิ่งจะเปิดยังไม่ถึงเดือนนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับ เอฟ ซี ที่เมตตาสงสารและเข้าใจและเข้าใจเย็นจิตพรทีวีคนนี้เป็นคนพูดตรงไปตรงมานะคะอ้าว สูตรที่หนึ่งค่ะแคปเอาไว้ด้วยนะคะคือไม่เข้าก็คือไม่เข้าค่ะ เข้าก็คือเข้านะคะ เราจะได้เห็นไปพร้อมๆกันดูไปพร้อมๆกันค่ะ เมื่อเช้านี้ลงให้รวมปู่ไปแล้วเดี๋ยวเย็นจิตก็เอาแยกไว้ต่างหากแต่ยังไม่ได้ลงช่องอื่นนะคะไม่ได้ลงไม่ได้ลงช่อง สาวดำพารวยยังไม่ได้ลงเพราะว่า และดำมหาเสน่ห์ Channel ก็ไม่ได้ลงนะคะ เพราะว่ามันเดี๋ยวลงไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดให้เรานะคะ แต่ว่าเย็นจิตก็จะเปิดก็จะลงให้ เอฟ ซี นี่แหละแต่ว่ามันจะไป มันจะไปไอ ลืมแล้วไปลงซ้ำแล้วซ้ำอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเย็นจิตก็เลยบอกเรียนให้ เอฟ ซี ได้ทราบว่าตอนนี้จะลงเฉพาะช่องรุ่งพรทีวีพารวยก่อนนะคะ ลงให้หมดทุกอันแล้วนั่นก็ถือจะไปลงของช่องโน้นเพราะว่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะงงกันนะคะ อ่าสูตรที่หนึ่งของสาวดำพารวยนะคะสูตรที่หนึ่งเด่นที่เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งสามตัวบนนะคะ สามตัวบนก็จะมีเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่ง ห้า เจ็ดหนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้านะคะ สองตัวบนล่างนะคะเราก็ เรียงไปตาม ตัวเลขที่ตั้งนะคะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งนะคะแล้วก็มาศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่งและห้าหนึ่ง ขอให้ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังแรงใจให้กับเย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน เราก็จะไม่ทิ้งทอดกันไว้ไม่ทอดทิ้งกันสิ เฮ้ยเป็นเบาจังไดวะ <laughs> รู้สึกเริ่มเสื่อมแต่ อ่ะ ทีนี้เราก็มาตามแนวทางกันต่อนะคะแนวทางของสาวดำพารวยนะคะ งวดที่ผ่านมานู้นนะนะคะงวดวันที่หนึ่ง อะไรล่ะ พฤษภา หนึ่งพฤษภาเข้าสามบนสองตัวบนสองตัวล่างเข้าแตกกระจุยกระจายก็คือหนึ่งพฤษภา สิบหกพฤษภาก็คือไม่เข้านะคะอ่ามานี้ อ่าหนึ่งมิถุนาไม่เข้า คืองวดที่เข้าก็คืองวดวันที่สิบหกพฤษภาเนาะสิบหกพฤษภาเข้าแตกกระจุยกระจายค่ะพอมาวันอ่าแล้วหกสิบหก พฤษภาไม่เข้าโอ้ยสิบหกไอหนึ่งมิถุนาหนึ่งมิถุนาไม่เข้าค่ะทีนี้ก็มาตามตามงวดสิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เลขเด่นหก เจ็ดศูนย์ห้า หกเจ็ดศูนย์ห้านะคะเลขเด่นสี่ตัวบนนะคะสามตัวจะมีศูนย์หกเจ็ด ห้าศูนย์หก หกศูนย์ห้า เจ็ดห้าหกนะคะ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ด้วยนะคะจะได้จะได้ดูไปพร้อมๆกันจะได้เห็นไปพร้อมๆกันค่ะ ศูนย์หกเจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า หกห้า หกศูนย์ห้าเนี่ย มันต้องกลับขอโทษนะคะดูสิเราก็เห็นอยู่เนี่ยมองไปว่าหกศูนย์ห้าแต่ไปบอกว่าห้าศูนย์หกอะไร <laughs> เนาะ แล้วก็เจ็ดห้าหกค่ะสองตัวบนล่างก็จะมีหกเจ็ดนะคะ หกศูนย์ หกห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า และศูนย์ห้านะคะพิจารณาดูนะคะอ่าในสูตรที่สามอยู่ณที่ใดใด นะคะ สูตรที่สาม อันนี้มีทั้งหมดสิบสูตรก็จะลงให้ห้าสูตรนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้ก็ค่อยต่อไปอีกห้าสูตรก็มาครบสิบสูตรสำหรับเลขสี่ตัวนะคะ เลขสี่ตัวค่ะเลขสี่ตัวนะคะ นะคะ นี่เป็นสูตรที่ แปด นี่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 มันเป็นหก ห้านะคะ อันนี้อ่ะเดี๋ยวต้องหา เมื่อกี้นี่ มัน จับมาแล้วก็มันก็เลย ต้องมาเรียงใหม่นะคะเพราะว่าลงใหม่เรียงใหม่ นะคะเพราะว่าจะ ต้อง ลงไปตามคิว พอตามคิวปั๊บมันจะไม่หลงเนี่ยนะคะ ทีนี้พอได้พอได้มาเยอะแล้วก็ต้อง ก็ต้องคัดลงนะคะ ไม่ไม่ไม่คัดลงมันก็จะ มันก็บางอันก็จะไปลงซ้ำนะคะ อ่า ก็จะหาสูตรที่ สามค่ะ บางทีก็หลงเหมือนกันนะคะ อ้าว เอาแล้วสูตรที่ เก้า หาสูตรที่สิบ สูตรที่สี่นะคะเดี๋ยวหาสูตรที่สามก่อนนะคะ สูตรที่สี่ค่ะ เลขเด่นนะคะเลขพี่น้องนะคะสี่ หกห้าสามค่ะ สี่หกห้าสามนะคะ เอฟ ซี ดูก่อนนะคะ โอ้ยนี่ไง ปล่อยให้กันหาสิตั้งนานลมพัดมานี่ <laughs> เปิดพัดลมนะมันเละ โอ้ยยายาไม่บอกแม่ นะคะ เราก็มาจับสามตัวบนก็ได้สาม สี่ ห้า สี่ หก ห้า นะคะ หก สาม สี่ ห้า สาม หกนะคะ ก็ สาม สี่ ห้า สี่ หก ห้า หก สาม สี่ ห้า สาม หก เป็นเลขพี่น้องนะคะ แล้วก็สองตัวบนล่างก็จะมีหก สี่ ห้า หก สี่ สี่ ห้า สี่ สาม หก ห้า หก สาม และสาม ห้าค่ะพิจารณาดูดีๆนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ว่าเราชอบหรือเปล่านะคะ เราชอบไหมเราชอบเราก็จัด เราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องจัดไม่ต้องแคปไว้ค่ะถ้าเราถ้าเราไม่ชอบค่ะ อ่า เนี่ยค่ะเจอแล้วนะคะสูตรที่สามค่ะ คลิปนี้จะลงให้สูตรที่หนึ่งถึงสูตรที่ห้านะคะมันมีเลขแค่สี่ตัวเท่านั้นนะคะ สี่ตัวเท่านั้นถ้าหากว่าท่านตำหนิว่ามันมันเยอะอย่างนั้นอย่างนี้ก็ลองย้อนไปดูเก่าๆกันบ้างนะคะเก่าๆกันบ้างค่ะ คือมันเข้าบางทีแปดสูตรเลย ไม่เข้าสองสูตรบางทีก็เข้าเจ็ดสูตรไม่เข้าสามสูตร ที่ว่ามันก็มีเลขแค่สี่หางนะคะเนี่ยเนี่ยมีเลขแค่สี่หางนะคะเลขเนี่ยแล้วมันเข้าสามตัวตรงสามตัวโต๊ดอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ท่านก็เลือกดูค่ะอยู่ที่ใจของท่านเนาะถ้าท่านชอบท่านก็ โอเคถ้าท่านชอบถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ไม่ต้อง จัดเนาะมันก็มัน มันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเป็นแค่แนวทางเท่านั้นที่เย็นจิตได้ อ่าคิดค้นสรรหามาให้ท่านแล้วก็จากหลวงปู่หลวงพ่อที่จากสำนักอื่นๆที่ท่านส่งมาให้ ก็ต้องเอารีบลงให้ เอฟ ซี นะคะอ่าทีนี้เราก็มา เราก็มาสูตรที่สามกับเด่น ห้าศูนย์หกสี่ ห้าศูนย์หกสี่นะคะเด่นสามตัวบนก็จะมีศูนย์ สี่ศูนย์ห้าหกห้าสี่ สี่ศูนย์ห้าหกห้าสี่ ศูนย์ห้าหกสี่หกศูนย์ ศูนย์ห้าหกสี่หกศูนย์ค่ะ สองตัวบนล่างก็จะมีศูนย์ห้า ห้าหกห้าสี่ หกสี่ศูนย์สี่และศูนย์หกนะคะ เราพิจารณาดูนะคะ ว่าเราชอบหรือเปล่าอ่ามาสูตรชุดที่ห้าสูตรที่ห้าเป็นชุดสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะมีลงให้ห้าสูตรคลิปต่อไปก็จะลงหก เจ็ด แปด เก้า สิบเป็นเลขเด่นสี่ตัวบน และเข้ามาแล้วมีมีมีหลักฐานชัดเจนทำมาสี่ปีแล้วนะคะ ท่านก็เข้าไปดูนะคะ เข้าสามตัวตรงบ้างเข้าสามตัวโต๊ดบ้างเลขก็มีสี่ตัวแค่นี้ค่ะมีสี่หางแค่นี้ ศูนย์เก้าสี่เจ็ด ศูนย์เก้าสี่เจ็ดนะคะเลขสามตัวก็จะมีศูนย์สี่เก้า ศูนย์สี่เก้านะคะแล้วก็สี่เก้าเจ็ดเลขสี่เก้าเจ็ดนี่สวยนะ แล้วก็เจ็ดศูนย์สี่ เก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่เก้า สี่เก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์สี่ เก้าศูนย์เจ็ดนะคะสองตัวบนล่างจะมี ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด นะคะ ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด เก้าสี่ เก้าเจ็ดและสี่เจ็ดค่ะ พิจารณาดูนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านชอบเราก็จัดขัดเราก็ ไม่ต้องจัดนะคะเราก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ ขอให้ท่านโชคดีกันทุกคนนะคะ